ต้นไม้มงคลที่เราเลี้ยงดูแลอยู่นะครับ ทั้งหมดประมาณ 12 ชนิดนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูลักษณะกันนะครับ ชนิดแรกนี่นะครับ ต้นล่ำซำนะครับ ใบเล็กๆ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ใช้ประดับหน้าบ้านนี่สวยงามมากนะครับ ถ้าต้นก็โตขึ้นมานะ นี่คือต้นล่ำซำ ต่อไปครับต้นจามจุรีนี่นะครับ ใบใหญ่ ๆ นี่คือจามจุรี นี่คือต้นหว้านะครับ หว้ากำลังเลี้ยงอยู่นะครับ ให้โตหน่อยนะครับ หว้าก็ใบสวยงามนะครับ ลูกกินได้นะครับ ต่อไปครับประดู่แดง นี่ก็มั่งมีนะครับ ต่อมานะครับ ต้นนางกวักนี่นะครับ อันนี้ก็ต้นพยอมนะครับ อันนี้ก็ต้นจิกเศรษฐี จิกน้ำนะครับ ต่อมานะครับ นี่ต้น Silver Oak นะครับ ใบหยักๆ นี่นะครับ ใบหยักๆ แหลมๆ นี่คือเรียกว่า Silver Oak นะครับ ต่อมานะครับจำนวนเยอะที่สุดที่เราเพาะอยู่นะครับ ตอนนี้เพาะจากเมล็ด คือต้นตองกวาวนี่นะครับ ทั้งหมดนี้คือต้นตองกวาวนะครับ เดินดูไปนะครับ จำนวนมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จำนวนเยอะที่สุดนี่คือต้นตองกวาวนะครับ นี่คือไม้มงคลที่เราเพาะเลี้ยงอยู่นะครับ ในฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค สวัสดีครับ